เมื่อวานนี้เนี่ยก็มีการประกาศออกมาแล้วนะครับจากทางด้านตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเกี่ยวกับเรื่องของการคำนวณ
ครับ ครับ
หุ้นที่จะเข้าสู่ดัชนี SET ห้าสิบ
ครับ
SET ร้อยใช่ไหมฮะ
ครับ
ที่เมื่อวานมีการประกาศไปปรากฏว่า
อือฮึ
น่าจะเป็นไปตามที่มีหลายคนคาดการณ์กันก่อนหน้านี้
ครับ
สำหรับสี่หุ้นใหม่
อือฮึ
ที่เข้าไปคำนวณใน SET ห้าสิบ SET ห้าสิบ
ครับ
เอฟ เอฟ
อืม
ก็มีสี่บริษัท
ครับ
หลักๆนั่นคือบ้านปูเคลคอมนะครับ
อือฮึ
ซี ซี อี ที แล้วก็คอมเซเว่นรวมถึงสวัสด์ด้วย
อ่า อันนี้ที่นำเข้าไปใน SET ห้าสิบ รอบนี้นะ
ใช่ครับ
ดังนั้นฮะ มีเข้าก็ต้องมีออก
อ่า
อ่า หุ้นที่ออกจาก SET ห้าสิบ รอบนี้นะครับ นั่นก็คือบางจากนะครับ บี ซี พี เซ็นเทล ฮะ โรงแรมเซ็นทรัล
อืม
อี เอ นะครับ อี เอ นี้ อันนี้น่าจะรับรู้กันมานานละว่าหลุดแน่ๆนะครับ แล้วก็อีกหุ้นหนึ่งก็คือติดล้อ
ครับ
อ่า เงินติดล้อเนี่ยนะครับ อันนี้ก็คือใน SET ห้าสิบ นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ
อืม
ในแง่ของ SET ร้อยกันบ้างครับ คุณจตุพรฮะ
ในส่วนของ SET ร้อยนะครับกับ SET ร้อย เอฟ เอฟ เนี่ยมีหลักทรัพย์สี่หลักทรัพย์ที่เข้ามาใหม่นะครับนั่นคือเคลคอม
ครับ อืม
ไทยโคโคโค่นะครับ
ครับ
เจ ที เอส และโรงพยาบาลพระรามเก้าหรือว่า พี อาร์ ไนน์
อ่า อันนี้เข้าไปใหม่นะสี่หุ้นเข้าไปใหม่
เข้าใหม่
ในทางกลับกันฮะ ก็มีสี่หุ้นที่หลุดเหมือนกัน
ครับ
นะฮะ ก็คือ เอ็ม บี เคนะ ห้างมาบุญครองที่เรารู้จักกันดีนะครับ
อืม
อาร์ บี เอฟ นะฮะ แล้วก็ตัวของทิพยโฮลดิ้ง อันนี้ก็ในกลุ่มประกันนะครับ แล้วก็ สี ที โอ เอ
ครับ
อันนี้หลุดจากในแง่ของ SET ร้อยนั่นเองนะครับ
ครับส่วน
นะฮะ
SET อี เอส จี ก็น่าจะสอดคล้องกับที่มีการประกาศ
ครับ
เรื่องของตัวการคำนวณดัชนีก่อนหน้านี้
อ๋อ อ๋อที่ที่ประกาศเรตติ้ง
ที่มีการ อ่าเรตติ้ง
อ่าให้คะแนน อี เอส จี
ใช่
ซึ่งประกาศผลออกมาสักประมาณสักวันอังคาร
วันสองวันที่ผ่านมา
อ่า
ก็เลยทำให้หลักทรัพย์ที่เข้าคำนวณใน SET อี เอส จี เนี่ย
ครับ
ก็จะคล้ายๆกับรายชื่อที่มีการประกาศกันก่อนหน้านี้
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็น เอ เอส เค
ครับ
บี บี ไอ จี นะครับบี
อือฮึ
ที จี Delta Ditto
ครับ อือฮึ
นะครับ เจ มาร์ท เจ เอ็ม ทีเค
ครับ
ซี อี
อือฮึ
นะครับแล้วก็ เค ซี จี แล้วก็มี
อือฮึ
เอ็ม บี เค
อือฮึ
Mochi นะครับแล้วก็มีพฤกษานะครับแล้วก็มี
อือฮึ
เอส ซี ซี
อือฮึ
เอส ซี จี ดี นะครับแล้วก็
ครับ
เอส จี ซี แล้วก็มีในส่วนของ เอส เอ็ม พี ซี
อือฮึ
เอส เอ็น เอ็น พี เอส เอส พี แล้วก็มี
อือฮึ
Tasco มี ทีแอลไอ
อือฮึ
แล้วก็ ที ยู รวมถึง
ครับ
กลุ่มโรงพยาบาล
ครับ
วิชัยเวชหรือว่า วี ไอ เอช นั่นเองนะครับ
อ่า อันนี้ก็ในกลุ่มที่เข้าใน SET อี เอส จี แน่นอนนะครับ พอเข้าใน SET อี เอส จี มันก็เป็นหนึ่ง อาจจะเป็นหนึ่งในเงื่อนไข
ใช่
ที่ตอนนี้กองทุนไทย อี เอส จี นะครับที่
ก็จะหยิบไป
อ่าก็อาจจะต้องมีการเข้ามาเนี่ย อ่า ไอ้มีที่เข้ามาแบบนี้ก็ต้องแน่นอนแล้วครับว่ากองทุนต่างก็อาจจะมีการเข้ามาเพื่อซื้อหุ้นนะครับ เพื่อเข้าพอร์ตไว้นะฮะ ตามเงื่อนไขของ อี เอส จี นะครับอันนี้ก็ในส่วนตรงนี้นะครับขณะเดียวกันอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
ถามกันมาเยอะครับเมื่อวานลือกันแซดเลยว่าเอ๊ะเงิน
หมดหน้าตักแล้วหรือยัง
อ่าหน้าตักวายุภักษ์หมดไปแล้วนะฮะแสนห้าหมื่นกว่าล้านนะครับอย่าลืมนะฮะเขาไม่ได้ลงแค่หุ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะมีเงินที่อาจจะไปพักไว้กับตราสารหนี้
อืม สรุปว่าหมดแล้วจริงๆใช่ไหม
อ่ามันไม่หมดครับแต่ว่ามันมันอยู่ในสถานะไหนมันอยู่ในในในกองไหนนั่นเอง
อ่า อ่ะเปลี่ยนคำถามใหม่
ครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่นล้านลงทุนหมดแล้วถูกต้องไหมครับ
อืม อ่าลงทุนหมดแล้วก็คือไปลงทุน่ผ่าน
อา สินทรัพย์อื่น
สินทรัพย์อื่นๆที่ตามเงื่อนไขก็เอาแน่ๆคือเอาง่ายคือตราสารหนี้ ก็คือพวกพันธบัตรพวกอะไรต่างๆแต่ว่ามันสามารถจะสวิตช์มาได้
ๆครับ
ถ้าหากว่าตลาดหุ้นดีหรือมีความน่าสนใจมันสวิตช์มาได้เหมือนกัน
อืม
นะครับ งานนี้ฮะ คุณชวิดาหาญรัตนกูลนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยนะครับ หรือว่า เค แทม ในฐานะของผู้จัดการกองทุนรวมวายุภักษ์หนึ่งนะครับก็เปิดเผยนะครับว่าเงินลงทุน หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทของกองทุนวายุภักษ์เนี่ยล่าสุดยังเหลือเม็ดเงินเพียงพอที่จะเข้าซื้อหุ้นกลุ่มเป้าหมายเพิ่มเติม
ครับ
ในช่วงที่เหลือของปีนี้นะครับรวมไปถึงปีหน้าด้วย
อืม
โดยช่วงที่ดัชนีลงปรับตัวลงมาลึกหรือหลุดระดับแนวรับ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดถือเป็นจังหวะที่ดีที่กองทุนเนี่ยจะเข้าไปเก็บหุ้นเป้าหมายเพื่อเข้าพอร์ตนะครับ ก็งานนี้สอดคล้องกับท่านปลัดลวรณแสงสนิทนะครับปลัดบัตรของเราเนี่ยนะฮะท่านปลัดกระทรวงการคลังก็มีการเปิดเผยกับทีมข่าวของข่าวหุ้นเหมือนกัน บอกว่าล่าสุดได้รับรายงานว่าสถานะของกองทุนรวมวายุภักษ์หนึ่งเนี่ยยังคงทยอยเข้าลงทุนอยู่เรื่อยๆ และยังไม่ได้นำเงินไปลงทุนทั้งหมด
อืม ครับ
นะอันนี้ในแง่ของท่านปลัดกระทรวงการคลังอันนี้ท่านบอกว่าท่านได้รับรายงานมาจากพวกกองทุนนะว่าก็ยังมีการลงทุนอย่างต่อเนื่องนะครับอันนี้ก็เป็นที่เข้าใจกันนะ
ครับ
วายุภักษ์ยังพร้อมที่จะลงอยู่
อ่า
แต่เพียงแต่ว่ารอจังหวะที่เหมาะสมซึ่งคุณชวิดาก็บอกแล้วฮะหลุด หนึ่งพันสี่ร้อย นี่มันเป็นจังหวะนะ นะตอนนี้นะอันนี้ก็เป็นในเรื่องของวายุภักษ์นั่นเองนะครับ